สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะ นางสาวหทัยพันธ์เหลืองดอกไม้ค่ะ
กระผมนายสารวินกรวยสวัสดิ์นิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
ค่ะวันนี้นะคะ พวกเราได้มีการดำเนินการตามโครงการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาทางการศึกษาค่ะ พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะคุณตัง
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านหนองหล่มตำบลดอนหวาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ โดยโรงเรียนนี้นะครับได้มีการนำหลักบวรมาใช้ในการบริหารจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนนะครับ แล้วหลักบวรคืออะไรครับพี่ป่วย
หลักบวรนะคะก็คือบ้านวัดและโรงเรียนตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ซึ่งบ้านวัดและโรงเรียนเนี่ยถือเป็นองค์กรที่มีความสำคัญอย่างสูงยิ่งในสังคมไทยของเราเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าถือเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาเด็ก ให้เป็นเด็กในวันนี้สู่ผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ
ครับผมแล้วก็โรงเรียนนี้นะครับจะมีวิธีการดำเนินการในหลักบวรอย่างไรนะครับ ไปติดตามพร้อมกันเลยครับผม ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนชัยศักดิ์พันต้นนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหล่มนะครับสวัสดีครับผู้อำนวยการ
สวัสดีครับ
ครับก็อยากจะสอบถามนะครับว่าโรงเรียนนะครับมีการได้รับความร่วมมือจากชุมชนแล้วก็วัดอย่างไรนะครับในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนครับ
ครับ อันดับแรกก็คือ เริ่มที่ตัวผมก่อนผมเพิ่งมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหล่ม ในวันที่ 16 พฤษภานะครับปี 2562 บังเอิญผมมารับตำแหน่งในปี 62 ก็ได้ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและก็ร่วมกับทางวัดเมื่อก่อนนี้บริบทของโรงเรียนของเรายังไม่มีโรงอาหารตรงนี้จะเป็นโรงเก่าที่ชำรุดแล้ว ก็เลยเริ่มว่าอย่างน้อยเราต้องมีโรงอาหารให้เด็กที่ มีที่ปลอดภัยในการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการก่อน ก็เลยระดมทรัพยากรทำเป็นผ้าป่าก็จัดทำขึ้นมาก็ได้ โดยเฉพาะโรงอาหารนี่แหละโดยไม่พึ่ง เงินงบประมาณทางรัฐแม้แต่บาทเดียว และสุดท้ายพระมหาถาวรก็บริจาคมาเพิ่มมาอีกเลย อาสาเลยว่าเรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยท่านจัดการทั้งหมดเลยอันนี้แหละคือความร่วมมือระหว่างชุมชน กับวัดและก็โรงเรียนโดยเฉพาะวัดทุกวันศุกร์ท่านจะนำเด็กป.4 ป.5 ป.6 ไปสอนนำไปสอนที่วัดเลยนะครับไปเห็นบริบทตามสภาพจริงเลยนะครับ โดยเฉพาะวัด บ้านหนองหล่มนี้เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งเป็น ที่พึ่งทางใจของทั้งสองหมู่บ้านเลยทั้งตำบลเลยนะว่างั้นเถอะนะครับไม่ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นทางวัดก็จะดูแลโรงเรียนตลอด โดยเฉพาะชุมชนก็เช่นกันนะครับทั้งสองหมู่บ้านเลยทั้งสองเขตบริการเลยทั้งหมู่2แล้วก็หมู่3นะครับอันนี้คือ ความเป็นมาหรือความช่วยเหลือคำว่าบวรก่อนสามสิ่งสามอย่างนี้ต้องควบคู่กันต้องดูแลกันตลอดนะครับถ้างั้นมันก็จะไม่ครบองค์นะครับ อันนี้คือความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้และก็โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนชัยศักดิ์พันต้นนะครับที่ได้ให้ความรู้ในครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับพระอาจารย์พระมหาถาวรถาวโรนะครับ รองเจ้าคณะตำบลดอนหวาน เจ้าอาวาสวัดหนองหล่มศรีบุญเรืองครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับผมอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่า พระอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรนะครับ ในการได้มีโอกาสสอนธรรมะให้กับนักเรียนครับ
ก็นั่งตัวสบายๆก่อนก็ได้ เป็นกันเองกันเอง
ครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องรู้สึกดีใจที่ทางผอ.โรงเรียนบ้านหนองหล่มได้ อนุญาตให้เด็กๆเข้ามาซึมซับที่วัด ได้มาเรียนรู้จริงสถานที่จริง ที่แล้วก็ได้มาศึกษา ตามที่แนวทางความรู้ของเด็กน้อยที่จะรู้ได้ ซึมซับถ้าคนใดที่มีการ สวดมนต์ ได้ก็เราจะรู้ เราจะอ่านออกว่าเด็กน้อยโตขึ้นมา อันนี้อนาคตไปไกลก็ดูตั้งแต่ตอนนี้แหละดูตอนนี้ คนนี้จะสามารถ จะสืบทอดอายุพระศาสนาจะเป็นตัวแทนเราต่อไปได้ไหมก็เราจะรู้ ก็ต้องดูตั้งแต่เป็นการคัดเลือกตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าโตขึ้นมาเขาก็จะได้ไป ศึกษาอย่างอื่น แต่ก็ไม่ลืมพื้นฐานของธรรมะบางคน มีธรรมะเสร็จแล้ว ก็มาไปเจอกับเพื่อนเพื่อนที่ชักชวนไปนั้นดังนั้นดังนี้ไปที่ต่างๆลองหัดดื่มเหล้าเสพยาบางคนก็เสพจริงๆก็มีแต่ก็อาศัยธรรมะตรงนี้ดึงกลับคืนมาให้กลับคืนมาเหมือนเดิมก็ได้หรือบางคนก็ไม่แตะเลยก็ดีอันนี้ก็คือธรรมะมีเครื่องธรรมะเป็นเครื่องเป็นพื้นฐานของชีวิต ถ้าหากสังคมใดมีการ เรียนรู้ธรรมะเป็นประจำแล้วก็เชื่อได้เลยว่า ศาสนาเป็นเครื่องขัดเกลาจริงๆเชื่อได้เลยว่าสังคมจะอยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะต้องขอเรียนถามท่านพระอาจารย์อีกคำถามหนึ่งนะคะว่าทางวัดมีการช่วยเหลือโรงเรียนอย่างไรนะคะในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในฐานะที่วัดเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนค่ะ
ก็ทางวัด ก็มีการสงเคราะห์ถ้าเป็นหน่วยงานที่ทางคณะสงฆ์ท่านตั้งว่าการพัฒนา6ด้าน6ด้านก็คือ สงเคราะห์ทางสาธารณะหรือว่าการศึกษาสงเคราะห์บ้างสงเคราะห์ด้านการเรียนการสอนหรือว่าการสิ่งของบ้างก็มี ต้นหลักก็คือปัจจัยจากชาติญาติโยมนะ ญาติโยม เมื่อญาติโยมมารวมกันที่วัดปัจจัยก็พอมีแล้วก็แบ่งปันไปให้กับ โรงเรียนเช่น การ มอบทุนการศึกษาให้แล้วก็มอบ อาคารห้องอาหารคือว่าที่ประชุมตามที่สร้างนั่นแหละ วัดนี้ก็ถือว่า เหมือนกับคุณโยมบอกว่า ศูนย์กลางศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน แล้วก็ต้องทำให้เหมาะสมหรือว่าสมกับฐานะที่เขาได้ตั้งชื่อไว้ว่าวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ แล้วก็ต้องให้เข้ากันกับทั้งหมู่บ้าน
ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับชุมชนอย่างแท้จริงนะคะเป็นสถาบันหลักให้กับชุมชน
อืม อืม
ก็การที่เด็กๆได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะกับทางวัดนะคะก็จะเป็นการให้เด็กๆได้ซึมซาบธรรมะมีคุณธรรมในจิตใจแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนั่นเองค่ะ
อืม
ครับผมในโอกาสนี้นะครับก็ขอกราบนมัสการลาพระอาจารย์นะครับ
อืม สาธุสาธุขอให้เจริญเจริญ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะมีโอกาสได้เรียนธรรมะที่วัดค่ะ จึงอยากจะสอบถามกับคุณครูว่าหลังจากที่ได้นำเด็กๆไปศึกษาธรรมะอยู่ที่วัดนะคะ เกิดผลการเรียนรู้ยังไงกับเด็กๆบ้างคะ
อ๋อครับสำหรับที่พานักเรียนไปเรียนศึกษาธรรมะที่วัดนะครับ สิ่งแรกครับคือเด็กน้อยมีสมาธิมากขึ้นนะครับสองการเรียนการสอนเข้าใจมากขึ้นครับ แล้วก็เด็กน้อยได้ซาบซึ้งถึงรสพระธรรม การปฏิบัติตนครับผม ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเกิดผลการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงกับเด็กๆอย่างมากนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
เด็กหญิงจิรสุดารุ่งเรือง
ชื่อเล่นครับ
ชื่อว่าแจงค่ะ
เจน
ค่ะ
น้องแจนนะครับน้องแจนอยากจะถามน้องแจนว่า มาที่วัดเนี่ยได้ทำอะไรบ้างครับ
ได้ทำความสะอาดวัดค่ะ
ทำความสะอาดวัดแล้วก็ได้มาเรียนด้วยใช่ไหม
เก็บ ค่ะ
แล้วก็อยากจะถามน้องแจนนะครับว่ารู้สึกอย่างไรนะครับที่ได้มาเรียนธรรมะที่วัดครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะ
ดีใจ ดีใจแค่นี้เลย
<laughs>
ก็ขอขอบคุณน้องแจนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อยู่กับน้องนิกใช่ไหมครับน้องนิกจะถามน้องนิกว่ามาที่วัดนี่เราได้ทำอะไรบ้าง
ได้ทำบุญครับ
ทำบุญแล้วก็มีทำอะไรอีก
ทำกิจกรรมทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดแล้วก็ได้มาเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว น้องนิกเนี่ยมีความรู้สึกยังไงที่ได้มาทำกิจกรรม
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี ดีแค่นี้ใช่ไหมรู้สึกดีครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านผู้ช่วยลำแพนเกตมาลานะคะ
ค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของบ้านหนองหล่มค่ะ ค่ะอยากถามท่านผู้ช่วยว่าทางชุมชนนะคะมีการส่งเสริมโรงเรียนยังไงนะคะ ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนค่ะ
อ๋อค่ะก็ สมมุติว่าทางโรงเรียน แจ้งทางชาวบ้านมาว่าทางโรงเรียนขาดแคลนอิหยังจั่งซี้ก็ทางบ้านก็ช่วยเหลือทุกอย่างค่ะอย่างตัวอย่างที่ผ่านมาก็คือ โรงอาหารของโรงเรียน มันชำรุดชาวบ้านพร้อมศิษย์เก่าทั้งหมดก็ร่วมกันจัดผ้าป่าสามัคคีเอาเงินไปสร้าง โรงอาหารให้กับโรงเรียน แล้วก็ แข่งกีฬาสีทางโรงเรียนขาด กลองชุดดุริยางค์ ทางชาวบ้านศิษย์เก่าก็รวบรวมกำลัง ทรัพย์นี่ไปซื้อกลอง ชุดดุริยางค์มาให้ทางโรงเรียนค่ะ
อืม อืม
ทางโรงเรียนมาแจ้งมาทางบ้านว่าอยากให้ทางบ้านช่วยอนุเคราะห์ช่วยเหลือเรื่องอิหยังซี้ก็ ช่วยเหลือทุกอย่างเลยจ้ะ
อ๋อค่ะเรียกได้ว่าชุมชนมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางโรงเรียนต้องการเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับผมจากการที่เราได้ไปสำรวจบ้านวัดและโรงเรียนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง3สถาบันนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกันอย่างยิ่งในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในชุมชนครับ
ค่ะและโรงเรียนบ้านหนองหล่มของเราเนี่ยนะคะ ได้มีการน้อมนำเอาหลักบวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นำมาปรับใช้ได้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดเลยค่ะ พวกเราต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย ถ้าบ้านวัดผลัดกันช่วยยิ่งอวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ความสัมพันธ์ของโรงเรียนกับชุมชน ต่างส่งผลประสานงานความช่วยเหลือ ชุมชนช่วยโรงเรียนเพียรจุนเจือ โรงเรียนเกื้อชุมชนผลพัฒนา